ฮัลโหลสวัสดีครับยามค่ำ ดูบรรยากาศ พระอาทิตย์ ใกล้จะตกดิน ดู ผู้คน โอ้เยอะแยะมากมายเดินขวักไขว่กันนะครับ โอ้ยผู้คนเยอะแยะมากมายเลย ที่นี่ฟินแลนด์โอ้ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยครับ เดินสวนทางกัน จนไม่มีที่เดินแล้วครับ ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินโอ้วันนี้หนาว วันนี้มันมีลม ก็เลยรู้สึกหนาวครับ มาซื้อน้ำดื่ม เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้ว ดูบรรยากาศนะครับ นี่ในซอยถนนหมู่บ้าน ดูบรรยากาศ ตัวนี้ร้านขายยา โพธิ นี่ร้านขายยานะครับ ดูบรรยากาศ ผู้คนไม่มีนะครับวันนี้วันศุกร์ ผู้คนไม่ค่อยมีเลยโอ้ มีหน้านะมันหนาว-8 องศาพร้อมกับลมเลยทีเดียว โอ้หนาวจริงๆ เย็นมือหมดแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ ดูบรรยากาศดีกว่า <laughs> 8 องศาวันนี้8 องศานะครับ ดูบรรยากาศ โอ้ มีแต่รถ คนไม่มี โอ้วันนี้พระอาทิตย์สวย สดงดงาม รู้สึกว่าคนไทยนี่จะเย็นมือแล้วนะครับ แบตเหลืออยู่ 40% ดูบรรยากาศนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้-8 องศา ว้ายรู้มีหน้าแล้วมันหนาวๆยังไงไม่รู้ เดินชมบรรยากาศมาซื้อน้ำดื่ม มาซื้อน้ำกินนะครับ ว้าว ดูบรรยากาศนะครับ ฮ่าย ดูบรรยากาศ อากาศเย็นมากอากาศเย็นมากเลยครับวันนี้-8 องศาพร้อมกับลม ไม่น่าจะพูดถึง เมื่อกี้เรามาซื้อน้ำดื่ม หนาวเลยทีเดียว นิ้วนี่แดงเลยทีเดียวครับ วันนี้มีแสงพระอาทิตย์ เมื่อกี้เรามาซื้อน้ำวิตามิน ดูบรรยากาศนะครับ นี่ หมู่บ้าน ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะครับตรงนี้เป็นโบสถ์นะครับ ว้าว เย็นมืออยู่นะครับไม่รู้ว่าโทรศัพท์เราจะดับหรือเปล่า เย็นมือเลยนะครับ ฮันโยฮันโย อากาศเย็นมาก เย็นมากๆเลยนะครับ-8 องศา โอ้นิ้วแดงลงหมดแล้ว แน่ใจว่า ตัวเราจะ รู้สึกหนาวเลยนะ-8 องศาทำให้มีน้ำมูกไหลซะเลย ว้ายหนาวจริงๆ หนาวจริงๆโอ้ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตก ดู วันนี้มีแสงพระอาทิตย์ตกนะครับ สวยงดงาม เมื่อกี้เราเดินมาตรงซอยนี้นะ รู้สึกว่าหิมะจะเยอะ หน้าแดงหมดแล้ว หนาว หนาวมาก ว้าย หนาวมากๆ หนาวจริงๆพี่น้อง ว้าว วันนี้8องศาเซลเซียส หนาวจริงๆดูบรรยากาศบนเนิน หนาวจริงๆนะครับ เย็นมือมากเลย หนาวมาก บรรยากาศยามค่ำพี่น้องเอ้ย คนถ่ายนี่หนาวเย็นมากเหลือเกินตอนนี้ เย็นมือมากเลยครับ เย็นมือมากเลยเย็นมือมากเลย ตอนนี้มือคนถ่าย-8 องศาพร้อมลม มือนี้จะแข็งอยู่แล้ว เย็นมากเย็นมาก สวัสดีทุกคนนะครับ เย็นมากเย็นมาก ขออนุญาตเปลี่ยนนิ้วมือ อู้เย็นมากเลย8องศาพร้อมลม อะไรมันจะเย็นขนาดนี้ พี่น้อง อู้8องศาพร้อมลมนะครับพี่น้องเนาะ หนาวซะเหลือเกิน หนาวซะเหลือเกินครับวันนี้ เดินกลับดีกว่า หนาว หนาว อู้ มือนี่เย็นมากเลยมือนี่ สวัสดีครับ หนวดเริ่มยาว ดูวิวดีกว่า โอ้ย เย็นโคตรๆเย็นโคตรๆพี่น้อง โอ้หอมพิซซ่า เย็นโคตรๆ โอ้ เย็นมากๆพี่น้อง โอ้เย็นโคตรๆเลยนะครับ โอ้8 องศานี่เป็นอะไรที่ ติดทะเลอย่างนี้แหละ เย็นซะเหลือเกิน โอ้ บาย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  หนาวมากขออนุญาตกลับบ้านแล้วครับ อนุญาตกลับบ้านแล้วครับ